ระยะน่าจะประมาณระยะที่บิ๊กชอบนะคะ
นางเอก นางเอกของเราดูครับนี่ดูสีซะก่อนโอ้ย
ห้องต่ำบัดนี้พี่น้อง
อย่าง เหลืองทอง กินเป็นคำละหน่วย
กำลังหน่วยเบิ่ง
อืม
อันนี้สูตรน้ำจิ้มพริกไทยเกลือ แต่พริกไทยเบิดพี่น้องมื้อนี้
อืม
หาซื้อบ่ได้ค่ะ
มันมาก
สวัสดีจ้า วันนี้พอกับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จ้าตั้มกับบิ๊กค่ะมาคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าจะพาสุผู้สุคนมากินไข่ลูกเป็ดเวียดนามจ้าพี่น้อง อันนี้นะคะพี่น้องเหลือตั้งแต่มื้อพุ่นละ จ่งไว้อีกสิบห้าหน่วยเนาะ ก็เลยมาเฮ็ดน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มข่านะคะพี่น้อง น้ำจิ้มข่า
รอบนั้นผมไม่ได้กินผมอยากกินอ่ะ
แมน นี่น้ำจิ้มข่าแบบสูตรตั้มมี่เองคือเก่าจ้ะพี่น้องเบิ่งข่าเน้นๆ ผักแพวจ้ะพี่น้องมื้อนี้พิเศษแน่ผักแพวตำปลูกเองค่ะ ใส่วิธีที่พี่น้องบอกว่าปักลงดินนะพี่น้องเบิ่งงามบ่
ขึ้นใช่
ขึ้นซื่อๆ
มา
มาค่ะพี่น้องค่ะมากินน้ำกันเลยเบิ่งเบิ่ง
ตัวนี้สวยมาก
พี่น้อง ไข่ตัวนี้เนี่ย
ดูสี
อัน บ่ต้องมาถามซื้อเด้อพี่น้องมันเบิดแล้ว
มันหมดแล้วครับ
รอบรอบเดียวกันกับอันนี้นะพี่น้องจ๋าแต่ของต่ำจงไว้นี่
โอ้โห
ระยะน่าจะประมาณระยะที่บิ๊กชอบนะคะ
นางเอก นางเอกของเราดูครับนี่ดูสีซะก่อนโอ้ย
ห้องต่ำบัดนี้พี่น้อง
อย่าง เหลืองทอง
อันนี้ ส่งไปให้เวียกิน ที่ ที่เวียเจอตัวมีขนเนาะ
อืม
นี่พี่น้อง
จะกินแบบ ทิ้งไปกินเป็นคำละหน่วย
กำลังหน่วยเบิ่ง
อืม
อันนี้สูตรน้ำจิ้มพริกไทยเกลือ แต่พริกไทยเบิดพี่น้องมื้อนี้
อืม
หาซื้อบ่ได้ค่ะพี่น้อง ก็เลยได้กินเกลือรสดีแทนนะ อ่ะเว้าหลายล่ะ ขอขออนุญาตจ้าพี่น้อง อ่ะ จุ่มมื้อนี้ละ
มันมาก
อืม
อืม เออ
หวาน อืม เนี่ย พวกเรา อืม ไข่เหลืองงามงาม รอบนี้ผู้ใดได้เอาไปกินท่านนะคะ ก็เหลืองงาม แต่ว่าถ้าไกลๆเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับขนส่งเลยพี่น้องจ้ะ บางเทื่อเนาะ
อืม
ภูเก็ตจั่งซี้มันก็หลายมื้ออยู่เด้ แต่มีพี่น้องบางคนที่เพิ่นบ่รับโทรศัพท์เขาโทรจั่งใดก็บ่รับโทรศัพท์ รับโทรศัพท์เพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็บ่ได้ส่งแต่เราผู้เดียวเด้เนาะเข้าใจเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะ
เหลืองๆแบบนี้เลย แต่เสียใจด้วยนะครับ
รอบนี้หมดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่งามแบบนี้ตั้มสิบ่เอามาขายเด้อพี่น้องตั้มตั้มต้องจิ้มไข่ซะก่อน
ปล่อยคลิปไปวันวันก่อนอ่ะคนทักมาเต็มเลย
วันก่อนหมดแล้วค่ะ หมดตั้งแต่วันแรกเลยค่ะร้อยแผง
ปัจจุบันนี้ก็มีแต่คนทักมาเต็มเลย แต่มันไม่พอมันมันหมด
อืม
เพราะเขาอยาก
อืม อืม อย่าว่ากันเด้อว่าเจ้าของรีวิวคืองามแท้มันก็งามอีหลีเด้อพี่น้องบ่ได้เลือกเด้นี่ มีโตอั่น มีโตเป็นขนแค่ตัวเดียว เมื่อปลูกเองก็ลืมล้างขี้ดินออกได้เดี๋ยวนี้ เกือบแม่นหัด <laughs> หาซื้อยากหลาย ที่ตำปอกมาตำกะลุ่นคือกันเนาะเพราะมันก็หลายมือ <laughs> มันก็เป็นตัวเนาะ แต่มันก็พอดี แต่ถ้าบ่ถ้าเป็นคนเนี่ยถ้าเป็นคนตัวใหญ่ๆนะพี่น้อง ก็บ่กล้าเอามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหรอก
เดี๋ยวมีดราม่า
อืมดราม่าทรมานสัตว์ เบิ่งพี่น้องค่ะเรื่องไอ้หุ้ยอยู่มั้ง อืมอย่างเงี้ยอันนี้ของมันมันจิ้มเด่น จำแกกับลูกมัน
ดูสีดู
แต่บ่ทันได้พ้อหน่วยพ้ออยู่ในหนึ่งที่มันเป็นขนน่ะ
ทิ้งลงแบบนี้เลย
อืมเนี่ย
มันชอบกินลูก
รอบเดียวกันกับพี่น้องเด้อค่ะ
คำละลูกมันจะฟินมาก
พี่น้องเพิ่นนั่นส่งอัน
อืม
ส่งรีวิวมาให้เบิ่งขอขอใช้มือจุ่มเด้อพี่น้องเด้อ เหลืองอุ้ยหุ้ยแบบเนี้ย หืมน้ำแตกหวานแห้ง หืม น้ำมันหวานมากอ่ะ ขอซดหน่อย หวานแห้ง มีตัวอ่อนด้านในเด้อพี่น้องเด้อ เอาเห็นตัวมันอยู่ อืม ตอนนี้นำเข้ามายากยาก
ยังกิน อยากรู้ว่าสั่งจากพวกเราไปเนี่ยกินได้กันคนละกี่ฟองเนาะ
ต่ำสูงสุดประมาณห้าฟองอะ
อืมเขาประมาณห้าฟองก็เหมือนไข่ต้มอ่ะใครกินได้หมดเนาะ
อืม
ห้าฟอง
ก็กินสามหน่วย
เขาก็สามลูกผักอีก
ว่าดีแน่แบบว่าใครที่ต่ำกินแต่ละรอบนะพี่น้องมันก็สีสิประมาณนี้แหละค่ะเหลืองแบบเหลืองแก่นะเหลืองสีๆก็สิบ่ค่อยพอปานใด
แกะออกมาก็เหลืองอีกเนี่ยอยากกินใช่ไหมล่ะ
เราแล้วแต่รอบคือว่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า อยากเทคนิคเด้อ <laughs> ปอกเปียกไปโดนๆมันก็แก่เด้อพี่น้องแล้วสิว่าได้ว่าอั่นจะว่าได้ว่าอั่นทำไมพี่ปอกไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยว่าซั่นอันนี้คือมันตายในเด้อคันนี้เขาเรียกว่าตายด้านเนาะ
ใช่
ตายในแล้วนะไข่คือตายในแล้วเนาะ
อันนี้แหละคือห่างห่าง
เนี่ยคือห่างๆคือ
เนี่ยเขาเอิ่นห่างห่าง
มันตายในระหว่างที่มาหาต่ำสินะระหว่างทางหรือว่าไปหาลูกค้านะคะไปหาพี่น้องเนาะอันนี้ต่ำเอาไว้แผงหนึ่งมือนั้นต่ำย่ำกินอันนี้เห็นไหมถึงถึงว่ามันสีตายแล้วแต่ว่ามันก็มีขนอยู่ข้างใน
แม่น แซ่บ
อืมอันจงไว้สิบห้าหน่วยแต่ย่ำกับบ่ได้ย่ำเบิดดอกมื้อนั้นย่ำจักหน่วยห้าหน่วยหกหน่วยก็นี่แหละเหลือก็รุ่นอยู่เด้เป็นโตแห้งมั้ง
อร่อย
อืมมันมาก
โอ้ยฟิน
เป็นหนังอืม
อยู่ท้องเลยเนี่ยจริงๆนี่สี่สี่ลูกถือว่าเยอะมากนะอิ่มเลยผม
จุกจุก
อืมอืมอืม
พี่น้องอย่าสิว่าได้ว่ากินก็กินไม่หมดผู้ใดสิมากินไข่เบิดเทื่อละสิบลูกเป็นบ้าบ่
อืมเอา
เอาอีหลีกินกินหิวปานใดเอาพี่น้อง ตั้มก็บ่ได้สามารถที่จะกินไข่เบิดผู้ละสิบลูกจั่งซี้เนาะ อ่ะเต็มที่ห้าหน่วยหรือว่าสี่ห้าหน่วยจั่งซี้เนาะพี่น้อง มันก็เต็มที่แล้วล่ะเนาะ หิวคักคักก็บ่ได้กินเบิดดอก แต่ถ้าผู้เพิ่นกินคักคักอีหลีเด้อพี่น้องก็นับถือเพิ่นอยู่เดะเพิ่นเก่ง
อยู่ท้อง
อืม น้ำจิ้มก็สูตรข่าคือเก่า
วิธีทำงี้นะครับเคยทำให้เรา เนาะ แต่ทำนานแล้วเหรอไม่ได้ทำอีก
สองสามเดือนแล้ว ไปหาพี่น้อง ไข่มันก็บ่ได้ เปลือกแบบสะอาดสะอ้านอันนี้ตั้มก็ใช้ซันไลต์ถูพู้นเดะ มันบ่ค่อยออกอยู่
เราไม่อยากทำให้ไข่มันแตกมันเละเราเลยให้ลูกค้าเอาไปล้างเอง
แม่ ถ้าสมมติเราไปล้าง เราล้างเลยมันจะเน่าไง
อืม
ไข่นะมันมาถึงน้ำมันสิตายเลยแต่พอมันอุณหภูมิมันไม่ได้ไง
อุณหภูมิ อุณหภูมิมันไม่ได้
มัน
เหมือนเราไปเปลี่ยนอุณหภูมิมันไข่มันต้องอยู่ในที่อบๆร้อนๆเนี่ย
อบอบร้อนๆคือมันสิมีชีวิตอยู่คงตัวมัน
อืม
เจริญเติบโตไวพร้อมถ้าอบ
เอาไป ล้างน้ำขัดแบบนั้นก็ตาย
ตายตั้งแต่อันเหย้า
เน่า เน่าหมด ตั้มตอนนั้นตั้มกินยำไงผมอยากกินแต่ว่าทีแรกก็จะไม่ไม่กินด้วยไง ไม่ตั้มกินคนเดียวแล้ว ผมเห็นไข่สวยมากเลยอยากกินเลยวันนี้เลยมากินเดี๋ยวว่ากินซ้ำนะครับ
ที่แรกพี่น้อง ที่แรกอะ
อยากกิน
แล้วแฮงบอกว่า อุ้ย กลับมาพรุ่งนี้ตัวมื้อ มื้ออื่นเพิ่นว่าเนาะ พรุ่งนี้น่ะทำไข่ให้เขากินได้ไหม ทำเป็นยำว่าซั่น ฮะ กินอีกแล้วติ เอ้า เราก็ลงคลิปห่างๆเอา เพิ่นว่าจั่งซี้ กินแล้วก็เซฟไว้ก่อน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ คือเพิ่นบอกว่าย้านไข่อะมันโตใหญ่ ตั้มก็เลยว่า เอ้า คือสิกินไข่อั่นเป็นยำอีกบ่ ประมาณนี้นะ คนเบิ่งเพิ่นสิบ่เบื่อบ่เลยว่า ก็เลยว่าเออ คันเรา เพิ่นน่ะอยากกินไข่ แต่ว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นแบบน้ำจิ้มข่าสูตรข่าให้แล้วกัน เพราะมันห่างหายไปโดนแล้วก็ บ่รู้ว่าเราสิได้กินอีกตอนใด เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์ฝนตก หน้าหนาว ไข่ตั้มสิบ่ค่อยได้เอาเข้ามานะคะพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งหน้าหนาวมันควบคุมยาก ไข่บ่ค่อยเป็นโตเด้อพี่น้อง หน้าหนาวนี่ไข่จะไม่ค่อยเป็นตัว แล้วก็ ถ้ามาหาเราอาจจะเป็นโต เป็นโตอยู่อาจจะเป็นโตน้อยพู้นล่ะ หน้าร้อนหรือว่า หลังปีใหม่มันจั่งค่อยสิงาม
รอรอบไข่มาประมาณ
แม่น
สองอาทิตย์อย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยทักมาอีกทีนะครับ
ตั้มสิให้ทาง ตั้มสิให้ทางอั่นเวียดนามให้เขาเจ้าส่งมาให้ซิมซะก่อน ตั้มค่อย อ้อ โอเค ตั้มจั่งเอาเข้ามานะคะ ถ้าบ่งามตั้มบ่ปล่อยเด้อพี่น้อง เอาเป็นว่ามื้อนี้ค่ะพี่น้องจ๋า อิ่มอิ่มแล้วพี่น้อง จัดกะพอหายอยากเนาะพี่น้อง บ่ได้ว่าหายอยากดอก มันอิ่มอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ที่เหลือเราก็สิไปจัดการเอาไว้เข้าในตู้เย็นไว้คือเก่าแล้วก็เวลากินเราก็ค่อยเอามาอุ่นไว้คือเก่าค่ะมื้ออื่นเช้าก็เบิดแล้วนะคะพี่น้อง
ช่องฟิต
สำหรับคลิปนี้จ้าพี่น้องจ้ามักกะกดไลค์กดแชร์ให้ตั้มกับบิ๊กนำพี่น้องเด้อบ่ต้องมาถามซื้อไข่เด้อมันเบิด <laughs> พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า